สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด เดือดพลั่ก ตำรวจบุกจับรุ้งปนัสยาระหว่างไปเรียน แนวร่วมธรรมศาสตร์ลั่น หมารับใช้เผด็จการ ด่วน ตรปอท บุกจับรุ้งปนัสยา หน้าบ้านพักแนวร่วมมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ แจ้งสองข้อหา โอดกำลังเตรียมตัวไปเรียน และใกล้สอบ งง ไม่มีหมายเรียก อยู่ๆโดนรวบ เฟซบุ๊กเพจ แนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม United Front of Thammasat and Demonstration โพสต์ข้อความระบุว่า นางสาวปนัสยาสิทธิจิรวัฒนกุล หรือรุ้ง แกนนำแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจ ปอท บุกจับหน้าบ้านพักแนวร่วมธรรมศาสตร์ พร้อมแจ้งข้อหาในความผิดมาตรา หนึ่งร้อยสิบหก และพรบคอมพิวเตอร์ เวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบห้านาที วันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปอท เข้าบุกจับเพื่อนเรา รุ้งปนัสยา ด้วยหมายจับข้อหาละเมิด มาตรา หนึ่งร้อยสิบหก และพรบคอมพิวเตอร์ หน้าที่พักอาศัยส่วนตัว โดยไม่มีแม้แต่หมายเรียกก่อน จนรุ้งถึงขั้นต้องโทรลาเรียน ขาดส่งงาน และช่วงเวลานี้ยังเป็นช่วงของการสอบกลางภาคอีกด้วย แต่อยู่ๆตำรวจก็เข้ามาจับกุม ตำรวจเลวระยำ เข้าบุกจับเพื่อนเราด้วยกฎหมายปาหี บิดนู่นบิดนี่ได้ตามใจชอบ เพื่อกำจัดนักเคลื่อนไหวทางการเมือง แม้แต่หมายเรียกก็ไม่มี แล้วยังอ้างว่าเพื่อนเราขัดรัฐธรรมนูญ กล้าเรียกว่ารัฐธรรมนูญได้ยังไง ถ้าไม่มีเสียงของประชาชนอยู่ในนั้น อาชญากรในข่าวมีเยอะแยะ รวมถึงพวกที่ยังนั่งอยู่ในสภา ก็ไม่เคยคิดจะจับ เสือกมาจับเพื่อนเราประเทศมั่นคง สงบสุขแบบไหนที่ไล่จับนักศึกษาถึงบ้าน เล่นแง่กับกฎหมาย ทำร้ายประชาชนในทุกด้านที่สามารถทำได้ เพียงเพราะประชาชนออกมาเผยแพร่ความจริง หมารับใช้เผด็จการ ทั้งนี้รุ้งปนัสยา ระบุใน เฟซบุ๊ก ไลฟ์ ขณะถูกนำตัวไปที่ปอท ความว่าถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจจับกุม ทั้งที่ไม่มีการส่งหมายเรียกมาแต่อย่างใดอีกทั้งกำลังเตรียมตัวเข้าเรียน และเตรียมตัวสอบอยู่ แต่กลับมาถูกจับกุม ผู้สื่อข่าวรายงานว่าระหว่างแสดงหมายจับและเข้าควบคุมตัวเป็นช่วงเวลาที่รุ้งกำลังเดินออกจากบ้านเพื่อไปเรียน ซึ่งเป็นช่วงที่ฝนตกลงมาพอดี เมื่อเธอและเพื่อนขอเข้าไปหลบฝนในบ้านก่อน ระหว่างรออาจารย์เดินทางมาที่บ้าน เพื่อร่วมเดินทางไปยังบกปอทด้วย เจ้าหน้าที่กลับปฏิเสธ และยังปฏิเสธไม่ให้รุ้งเข้าห้องน้ำก่อน โดยปล่อยให้เธอและเพื่อนยืนตากฝนประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที ก่อนจะพาตัวเธอไปยังสำนักงานบกปอท ด้านเพจ Facebook Voice ที วี โพสต์ข้อความระบุว่า ดักจับระหว่างไปเรียน ปล่อยยืนตากฝน ไม่ยอมให้เข้าห้องน้ำ สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที มีรายงานว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจนอกเครื่องแบบประมาณ สิบ นาย พร้อมรถยนต์ สาม คัน ได้เข้าจับกุม ปนัสยาสิทธิจิรวัฒนกุล หรือรุ้ง ที่บ้านโดม บ้านพักของสมาชิกแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม โดยแสดงหมายจับที่ออกโดยศาลอาญา ซึ่งขอโดยกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยี ระบุความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบหก ร่วมกันกระทำให้ปรากฏแก่ประชาชนด้วยวาจา หนังสือหรือวิธีอื่นใด อันมิใช่เป็นการกระทำภายในความมุ่งหมายแห่งรัฐธรรมนูญ หรือมิใช่เพื่อแสดงความคิดเห็น หรือติชมโดยสุจริต และความผิดฐานฝ่าฝืน พรบคอมพิวเตอร์ มาตรา สิบสี่ วงเล็บ สาม นำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ใดๆ อันเป็นความผิดเกี่ยวกับความมั่นคงแห่งราชอาณาจักร หรือความผิดเกี่ยวกับการก่อการร้าย โดยผู้พิพากษาที่อนุมัติออกหมายจับคือ ศักดาไพรสัณฑ์ ทั้งนี้ระหว่างแสดงหมายจับและเข้าควบคุมตัวเป็นช่วงเวลาที่รุ้งกำลังเดินออกจากบ้านเพื่อไปเรียน ซึ่งเป็นช่วงที่ฝนตกลงมาพอดี เมื่อเธอและเพื่อนขอเข้าไปหลบฝนในบ้านก่อน ระหว่างรออาจารย์เดินทางมาที่บ้าน เพื่อร่วมเดินทางไปยังบกปอทด้วย เจ้าหน้าที่ปฏิเสธ และยังปฏิเสธไม่ให้รุ้งเข้าห้องน้ำก่อน โดยปล่อยให้เธอและเพื่อนยืนตากฝนประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที ก่อนจะพาตัวเธอไปยังสำนักงานบกปอท ทั้งนี้เมื่อวันที่ สิบเจ็ด กันยายนที่ผ่านมา เจ้าหน้าที่ตำรวจบุกค้นบ้านพักกลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม จับกุม นิราภรณ์ อ่อนขาว หรือบี อายุ ยี่สิบ ปี นักศึกษาปี สาม มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ หนึ่งในสมาชิกแนวร่วมธรรมศาสตร์ ตามหมายจับของศาลจังหวัดธัญบุรี ในฐานความผิดยุยงปลุกปั่น ตามประมวลกฎหมายอาญา มาตรา หนึ่งร้อยสิบหก และตามพรบมาตรา สิบสี่วงเล็บ สาม โดยในครั้งนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ยึดคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กของสมาชิกกลุ่ม ซึ่งเป็นคอมที่ใช้เรียนและทำงานไปทั้งหมด หก เครื่อง พร้อมทั้งได้ขออำนาจศาลฝากขัง บี ผ่านวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ พร้อมคัดค้านการประกันตัว โดยระบุว่าพนักงานสอบสวนยังทำการสอบสวนไม่เสร็จสิ้น ศาลอนุมัติให้ฝากขังต่อมาทนายความได้ยื่นขอประกันตัวชั่วคราว โดยวางเงินสดจำนวน สองหมื่นห้าพัน บาท จากกองทุนราษฎรประสงค์เป็นหลักประกัน ศาลจึงมีคำสั่งให้ประกันตัว แฮชแท็ก Voice Online ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด และเพจ Facebook Voice ที วี อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ